ครับ สวัสดีครับ
ครับอ่าพื้นฐานตลาดวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
เอ่อคือถ้าดูสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
ครับผม
สังเกตว่าหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนจะมีความหวังเกี่ยวกับเศรษฐกิจโลกที่ที่จะมีการฟื้นตัวจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะ
ครับผม
เพราะว่าทุกคนก็หวังว่าวันที่ สิบสอง กันยาที่จะมีการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐ น่าจะมีไม้เด็ดอะไรเกี่ยวกับเรื่องของ คิว อี หรือเปล่า
ค่ะ
หรือมาตรการที่จะทำให้ภาพของเศรษฐกิจนั้นดีดีขึ้นโดยเฉพาะที่ทุกคนคาดหวังคือเรื่องของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่ควรจะอ่อนค่าลงหลังจากที่ก่อนหน้านี้เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมาตลอดนะครับก็ล่าสุดตะกร้าเงินก็คือ
ครับ
dollar index เนี่ยลงมาจาก แปดสิบสี่
ค่ะ
จุดนะครับตอนนี้ก็ลงมาที่
ครับครับ
แปดสิบสอง จุดก็คือลงมาสักสองจุดก็ทำให้สถานการณ์ในฝั่งของตลาดหุ้นหรือว่าสินค้าโภคภัณฑ์ก็เลยกลับมาบวกได้ดีขึ้นในช่วงของหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับรวมไปถึงความหวังเกี่ยวกับทางยุโรปนะครับนั่นคือ
อ๋อครับผม
สิบสอง กันยาเช่นเดียวกันนะทางศาลรัฐธรรมนูญของอเมริกาของเยอรมันจะมีการพิพากษาเกี่ยวกับว่าทางรัฐบาลสามารถที่จะนำเงินใส่เข้าระบบหรือกองทุน อี เอส เอ็ม ได้หรือเปล่า
ครับ
นะครับนั่นทำให้ความมั่นใจก็เริ่มกลับมารวมไปถึงทางประเทศจีนก็คือประกาศตัวเลขอัตราเงินเฟ้อเดือนกรกฎาคมออกมาที่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เทียบกับเดือนมิถุนายนอยู่ที่ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ความหมายคือว่าเงินเฟ้อจีนลดลงเงินเฟ้อจีนลดลงก็มีโอกาสที่เจ็บจีนจะใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะมีผลทำให้ราคาสินค้าโภคภัณฑ์นั้นปรับตัวสูงขึ้นนั้นก็มีผลต่อไปก็คือว่าในภาพของนักลงทุนต่างประเทศที่หนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาซื้อสุทธิโดยตลอด
ครับ
เมื่อวานก็ซื้อไป หนึ่งพันห้าร้อยห้า ล้านบาท
ค่ะ
นะครับก็ผมคิดว่าประเด็นเรื่องของนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยยังน่าจะซื้อสุทธิต่อเนื่องนะครับเพราะเงินบาทเราเคยเรียกว่าอ่อนค่าไปมาสัก สามสิบสองจุดศูนย์สาม บาทดอลลาร์สหรัฐตอนนี้เงินบาทเราอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสี่ห้า คือเงินบาทแข็งค่าขึ้น
ค่ะ
นะครับก็เป็นไปได้ที่ต่อจากนี้ไปในภาพของนักทุนต่างประเทศน่าจะซื้อสุทธิเรื่อยๆแต่อยากว่าวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้คือวันจันทร์เออวันเสาร์เสาร์ที่แล้วก็วันจันทร์เนี่ยหยุดสามวันติดต่อกัน
ครับผม
นักลงทุนบางท่านก็บอกว่าตอนนี้ไม่ทำอะไรดีกว่า take profit ดีกว่าก็เลยเกิดแรงขายเกิดขึ้นแต่คิดว่าในภาพของการลงทุนนะครับณขณะนี้ทางหลักทรัพย์กสิกรไทยมองว่าหุ้นที่เกี่ยวข้องกับสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยเริ่มจะดูดีแต่
อืม
ค่ะ
หุ้นที่เป็น domestic play อย่างเช่นธนาคารพาณิชย์ ไอ ซี ที พัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับเรา tone down ลงมาหรือแม้แต่กลุ่ม media เรา tone down ลงมา
ค่ะ
ครับผม
นะครับเราเราเราดูดีขึ้นส่วนของตัวพลังงานและก็ปิโตรเคมีแต่ก็เชื่อว่า index ในสัปดาห์หน้าทิศทางยังขึ้นได้ต่อนะครับวันนี้ถึงแม้ปรับลงก็ตามแต่ว่าไม่หลุดต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันนั่นคือ หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งสองศูนย์เจ็ด เมื่อเช้าต่ำสุดที่ หนึ่งสองศูนย์เก้า แล้วก็เกิด
ให้
technical rebound ครับ
ตัวเลข มากกว่าคนก่อนอีกคนก่อนหนึ่งสองศูนย์หกพี่ต้นให้หนึ่งสองศูนย์เจ็ด
อ๋อก็ตรงกันเพราะว่ามันคือหนึ่งหนึ่งสองศูนย์หกจุดเก้าสาม
ใกล้ๆกัน อ๋อจริงเหรอคะจุดเก้าสาม
แต่เขาอาจจะเขาเอาเขาปัดลงผมปัดขึ้น นะฮะคือเส้นสิบวันนะฮะอยู่หนึ่งสองศูนย์หกจุดเก้าสามก็เลยมองว่าหนึ่งสองศูนย์เจ็ด
โอเคโอเค
หนึ่งสองศูนย์หกนี่แหละ
ค่ะค่ะ
ตรงนั้นก็จะเป็นแนวรับนะคุณมันจับเป็นตัวเลขเลย
แหมที่ฉันจำตัวเลขอย่างเดียวกับพี่ต้น
นะ เอ่อครับแต่ว่ามันก็ใกล้เคียงกันแหละดูที่เส้นสิบวันเป็นเรื่องหลักนั้นเทคนิคก็คือว่าตรงนี้น่าจะมีโอกาสในการที่จะขึ้นไปได้ต่อนะครับรวมไปถึงถ้าดูของอเมริกาเนี่ยนะครับตอนนี้มีการประกาศตัวเลขต่างๆก็เริ่มดูจะฟื้นตัวได้ดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ล่าสุดคือตัวเลขการยอดขาดดุลการค้าของอเมริกาซึ่งต่ำสุดในรอบหนึ่งปีครึ่งนะครับก็แสดงว่าอเมริกาก็เริ่มดูดีขึ้นบ้างแล้วแต่ว่าถ้าจะให้มันดีขึ้นมันต้องมีการลดค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ
ค่ะ
นะครับก็ลดค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนั่นก็หมายความว่าราคาสินค้าโภคภัณฑ์ก็ควรจะปรับตัวสูงขึ้น
ค่ะ
นะครับวันนี้สังเกตนะครับว่ากลุ่มพลังงานเนี่ยบวกขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ปิโตรเคมีบวกขึ้นมา ศูนย์จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่สังเกตว่าธนาคารพาณิชย์วันนี้ลงมา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ไอ ซี ที ศูนย์จุดสามสาม Property ลงมา ศูนย์จุดสองสอง นะครับก็แสดงว่านักลงทุนเริ่มจะมีการเหวี่ยงกลุ่มก็คือกลุ่มเดิมก็คือกลุ่มในประเทศ
ค่ะ ค่ะ
ไปสู่กลุ่มต่างประเทศนะครับอินเด็กซ์ก็เลยเทรดแคบๆเพราะว่าตัวใหญ่อีกกลุ่มหนึ่งลงตัวใหญ่อีกกลุ่มหนึ่งขึ้น
พี่พี่ต้นคะขอหุ้นเด็ดก่อนได้ไหมตลาดจะปิดแล้วค่ะ
อ่าหุ้นเด็ดนะครับก็แนะนำหุ้นของอ่าถ้าบอกว่า commodity ผมชอบ
ค่ะ
PTTGC
อ๋อปตท จี ซี เท่าไหร่คะพี่ซื้อขาย
อ่า ตอนนี้หกสิบสามบาทห้าสิบนะครับเราคิดว่าน่าจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นไปถึงถ้าดูแนวต้านก็คือแถวหกสิบหกบาทห้าสิบเป็นแนวต้านแรก
หกสิบหกบาทห้าสิบแนวต้านแรกแนวต้านสองค่ะ
อ่าแนวต้านแรกนะครับ แนวต้านสองก็หกสิบเก้า
โอ้โห
นะครับก็ดูไกลนิดนึงนะครับในช่วงของสัปดาห์หน้าตัวที่สองก็ยังชอบตัว
เจ็ดสิบเลยเหรอพี่
ไอ วี แอล
แน่ๆเหมือนกันเลย
อ่ายังเป็นตัวเดิมนะครับ ไอวี
อ่ะพี่
แอล นั้นก็คือตัวเราดูสเปดของค่าตัวของปิโตรเคมีนะครับถ้าดูในส่วนของตัวเอทิลีนนะครับหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่มขึ้นมาสักเก้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ
นาฟตาก็เพิ่มขึ้นมาสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในภาพของตัวค่าการกลั่นเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จี ซี จะโดดเด่นที่สุดนะครับแล้วก็
ค่ะ
Top กับ ไอ วี แอล ก็จะโดดเด่นตามลงมานะครับ
ซื้อทันไหมคะตอนนี้เร็วเร็วเร็วค่ะท่านผู้ชม
และ อ่าท็อปก็มีโอกาสปรับตัวขึ้นไปที่แนวต้านคือเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทนะคะท็อป
อ่านะครับตอนนี้หกสิบแปดบาทนะครับทางขึ้นไม่ได้ก็แถวแถวเจ็ดสิบสามบาท
เอาไอวีแอลดีกว่ามั้ง
นะครับเมื่อกี้ อ่าเมื่อกี้ถามพื้นฐานผมเลยพูดพื้นฐานซะเยอะเลย
ไอ วี แอล ไอแนวต้านเท่าไหร่นะคะ
แนวต้านคือไฮคือเส้นสองร้อยวันนะครับสามสิบสองบาทเจ็ดสิบห้า
อุ้ยให้ถูกกว่าเอเชียพลัสนะเอเชียพลัสได้สามสิบสาม
นะครับอาจจะสั้นนิดนึงถ้า คือ สองตัวเนี่ยมันทะลุไปเรียบร้อยแล้วคือเส้นสองร้อยวัน
อ๋อ
นั้นถ้าเผื่อโอเค ไอ วี แอล ทุกสองเส้นสองร้อยวันคือสามสิบสองบาทเจ็ดสิบห้าเนี่ยมีโอกาสปรับตัวขึ้นไปถึงสามสิบหกบาทเจ็ดสิบห้านู่นเลย
ค่ะ เอาบาทหนึ่ง อ่าพี่น้องพี่น้อง ไอ วี แอล ตามตาม
อ่า อันก็สามตัวหลัก จี ซี
ค่ะ
ไอ วี แอล แล้วก็ Top ครับ
ท็อปนะคะจากคุณต้นกสิกรไทยหุ้นเด็ดสำหรับสัปดาห์นี้
ครับผม ครับผม
แล้วเคาะทันกันหรือเปล่า
อ่า ซื้อซื้อซื้อราคานี้เลยใช่ไหมครับ
ตอนนี้ตอนนี้อยู่ call market
ขอมาเก็ตเคาะทันนะ
นะครับ เออผมนั่งรออยู่ตั้งนานนึกว่าจะปิดตลาดซะแล้ว
อ๋อขอโทษขอโทษค่ะคุณต้นอ่าเอาตอนท้ายตลาดค่ะทั้ง
เออ
IVL แล้วก็ จี ซีนะคะเป้าหมายเจ็ดสิบบาท
จีซี แล้วก็ท็อปเลย
แล้วก็ท็อปแปด
อืม ครับ
ท็อปนี่เท่าไหร่นะ เป้าหมาย
เจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบสามบาท
อ่าเจ็ดสิบบาทแนวต้านแรกนะครับ
อ๋อ
ครับ
เจ็ดสิบสามแนวต้านถัดไปเจ็ดสามห้าสิบแนวต้านถัดไป
อืม
นะครับแล้วก็ จี ซี
ค่ะ
นะครับก็ดูที่แนวต้านแรกก่อนคือหกสิบห้าแล้วถัดไปหกสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้า
ค่ะ
หกสิบเก้าบาทตรงนั้นก็จะเป็นแนวต้านถัดไป
อ่า
นะครับก็เชื่อว่าในภาพของตอนนี้เราเราเริ่มเปลี่ยนกลุ่ม
ค่ะ
จากเดิมคือ domestic play คือหุ้นในประเทศนะครับตอนนี้เราโยกมาที่กลุ่มตัว
ค่ะ
regional play ก็คือกลุ่ม commodity แล้ว
ค่ะ
นะครับก็อยากฝากนักลงทุนว่าตอนนี้เริ่มต้องตามไม่ทัน
ค่ะ
นะต้องตามไม่ทันนิดนึงเพราะว่าตอนนี้กำลัง
ตามกลุ่มให้ทันนะคะ
ครับผม
อ๋อค่ะ สามตัวเด็ดของคุณต้นจดไว้นะคะ คุณนิรันดร์
ได้ครับผม
เราจะได้เช็คคุณต้นสัปดาห์หน้าว่าได้ตามราคาที่ให้ไว้หรือเปล่า
อ่าครับผม
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะครับก็ตอนนี้ผมขอนิดหนึ่งก็คือว่า
ค่ะ
หลักทรัพย์กสิกรไทยเนี่ยมีการเปิด โครงการอบรมนะครับตอนนี้เปิดโครงการมาแล้วครั้งนี้ครั้งที่สามคือเคสเดอะยังเตอร์ ท่านใดที่สนใจจะอบรมนะครับแล้วก็ไม่เคยเล่นหุ้นเลยนะฮะ
ค่ะ อืม
ไม่เคยไม่เคยมีพอร์ตอยู่ที่ไหนโบรกเกอร์หนึ่งเลยนะครับเราอบรมให้ฟรีแล้วก็เอาเงินให้ท่าน ห้าหมื่น บาท
ค่ะ
ไปเล่นเลย
ฮะ
กำไรก็เอาไป ขาดทุนหลักทรัพย์กสิกรรับเอง
ให้ตัวเลข ให้ตัวเลขหรือให้ของจริงคะ
ให้จริงครับ
แต่ต้องเปิดพอร์ตใช่ไหมคะ
อ่าเปิดเปิดพอร์ตก็คือเราเงิน
วง
ห้าหมื่น บาทแข่งกันเลย
แล้ววงเงินเท่าไหร่ถ้าพอไปเปิดพอร์ตได้ห้าหมื่น
หมายหมายความว่า ห้าหมื่น บาทเนี่ยเราให้ตังค์ไปเล่น
ให้
ไปลงทุน
ให้ฟรี
จริงๆ
จริงๆเลย
เลยเหรอครับ
เฮ้ย ไปเปิดกันดีกว่านะ
เปิดจริงๆเลยแล้วก็ต้องผ่านกฎเกณฑ์ก็คือว่าต้องมีการคัดเลือกกันสี่สิบท่าน
ค่ะ อ๋อ ต้องแบบไหนคะ
นะครับเราจะให้แค่สักสี่สิบท่าน นะครับเราเรียกว่า เค เอส The Young Turk ซีซั่นสามตอนนี้ปีก่อนหน้านี้เรารับเฉพาะกรุงเทพมหานครสี่สิบสี่สิบแต่ตอนนี้เรารับที่เชียงใหม่ชลบุรีกรุงเทพมหานครอุดรธานีภูเก็ต
ค่ะ
รับห้าจังหวัดเลยจังหวัดละสี่สิบท่านเหมือนเดอะเหมือนคล้ายๆคือเหมือนเดอะสตาร์เลยฮะ
อืม
หลักเกณฑ์หลักเกณฑ์การรับนี่คืออะไรครับ
อ๋อ
คือคนไม่เคยไม่อายุยี่สิบปีขึ้นไป
ค่ะ
ไม่เคยเปิดพอร์ต
อ๋อ
ที่ไหนเลยนะครับปกติสปอนเซอร์หลักก็คือ
ไม่ได้แล้วคุณเปิดละ
อดแล้ว
ตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทย นะครับสนใจก็โทรมาที่ ศูนย์ สอง หก เก้า หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ หก เก้า หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หรือว่า เค เอส ยังเติร์กนะครับในเว็บไซต์คือ เค เอส แล้วก็ยังเติร์ก ที ยู อาร์ เค นะครับ
ก็หมายความว่ารับทั่วประเทศว่างั้นเถอะนะคะหัวเมืองใหญ่ๆ
แต่ว่าคือหมายความว่าก็จะไปสอนที่เชียงใหม่
อืม
ไปสอนที่ชลบุรีไปสอนที่กรุงเทพ
หาดใหญ่แล้วคะ
ภู ภูเก็ตนะเราเป็นที่ภูเก็ต
อ๋อภูเก็ตแทนนะคะ
อ่าแล้วก็อุดร นะครับสอนเรียกว่าสอนทางทีมงานหลักทรัพย์กสิกรไทยก็ไปกันหลายคน
อืม ค่ะ
ไปสัมภาษณ์ที่นู่นเลยนะฮะ
อืม
แต่ว่าสัมภาษณ์ที่นู่นเลยแต่กรุงเทพเนี่ยเดี๋ยววัดนักจริงคือกรุงเทพจะหมดเขตสิ้นเดือนนี้คือสามสิบเอ็ดสิงหา
ค่ะ
เชียงใหม่ยี่สิบห้าสิงหาชลบุรีก็สิบกันยา
อืม
อ่าแล้วก็ภูเก็ตสิบห้ากันยาอุดรธานีก็สามสิบกันยา
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็สนใจก็ติดต่อตามที่ที่ว่าเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ เอาล่ะ รายละเอียดสัปดาห์หน้าหุ้นขึ้นใช่ไหมคะ คุณต้นค่ะ
สัปดาห์หน้านะครับผมคิดว่าหุ้นยังไปได้ต่อจนถึง นะครับก่อนวันที่สิบสองกันยายน
อ๋อเพราะอะไรคะ
แต่สิบสองกันยายนก็จะมีการประชุมธนาคารกลางสหรัฐ
อ๋อ
สิบสองกันยายนก็คือจะมีศาลรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับเรื่องของเยอรมัน นะครับแล้วก็ณวันนี้สิ่งที่ทุกคนกังวลกันคือเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจของยุโรปคือตัวเลข
อืม จีน
จี ดีพี
อ๋อจีน
จะประกาศกันในวันที่สิบสี่ ถึงแม้ว่าติดลบก็ตามนะครับแต่คงไม่ต้องตื่นเต้นอะไรเพราะทุกคนรู้อยู่แล้วว่ายุโรปต้องตื่นเต้นยิ่งติดลบยิ่งดีดีคือหมายความว่า อี ยูก็คงจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่เพิ่มขึ้น
ตามคาด อ๋อค่ะ
นั้นผมก็รอดูว่าสัปดาห์หน้าสัปดาห์นู้นเรายังมองว่าทิศทางของหุ้นยังเป็นขาขึ้นครับ
มีมีแนวต้านให้ไหมครับ
อืม
แนวต้านนะครับก็ไฮเดิมคือหนึ่งสองสองแปด นะครับถัดไปก็เป็นที่หนึ่งสองสี่เจ็ด หนึ่งสองสี่แปดนะครับก็ดูที่หนึ่งสองสองแปด
ไฮเดิม
หนึ่งสองสี่แปดเป็นแนวต้านแนวรับที่ที่มองไว้ครับ
ไฮเดิม กะไฮเดิมใช่ไหมคะของตลาดหุ้นไทยหนึ่งสองสี่แปด
ครับผมไฮเดิมทั้งคู่คือหนึ่งสองสองแปดไฮเดิมแรก
ค่ะ
หนึ่งสองสี่แปดเป็นไฮเดิมถัดไปครับ
อืมค่ะค่ะ
ครับผม
อ๋อตอนนี้เองลูกค้าของกสิกรไทยเข้ามาเปิดพอร์ตเยอะไหมคะ
ก็เรื่อยๆ ก็ <laughs> ถือว่าเยอะขึ้นนะครับหลังจากที่เรามีข้อมูลของทาง
อืม
Macquarie เพิ่มเติมนะครับหลังจากที่เรา
อ๋อพันธมิตรของกสิกรเหรอคะไม่ขายรี
อ่ากสิกรไทยกับ Macquarie นะครับของออสเตรเลียนะครับก็เราก็มีเป็นเป็น
อืม ค่ะ
partner กัน
ค่ะ
ข้อมูลก็มากขึ้นนะครับนักลงทุนสถาบันก็มามากขึ้น
จาก
นักลงทุนรายย่อยก็มามากขึ้นเราจะเปิดสาขาเพิ่มขึ้นนะครับที่ที่ไม่ได้ออกรายการคุณม่อนนี่คือว่าเราจะเปิดสาขาเพิ่มขึ้นห้าสิบสองสาขา
โอ้โหหายไปสองอาทิตย์นี่ห้าสิบสองแล้วเหรอคะ
อ่าหมายถึงยางตอนนี้ยี่สิบแปด จะเป็นห้าสิบสองภายในสิ้นปีนี้
<laughs> ค่ะค่ะ
นะครับก็ติดตามกันนะครับก็อาจจะไปต่างจังหวัดโดยเฉพาะวันศุกร์แล้ววันเสาร์เนี่ยผมต้องไปต่างจังหวัดบ่อยแต่วันนี้ก็ขอเบี้ยสักวันหนึ่งเพราะหยุดสามวัน
อืม ค่ะ อืม อ๋อค่ะไปเที่ยวก่อนใช่ไหมคะ
นะครับแล้วพบกันครับ ครับผม
ค่ะเทรนด์ของนักลงทุนในยุคนี้มีการเปลี่ยนเทรนด์กันบ้างคะหรือว่าเป็นเทรนด์แบบเดิมซื้อหุ้นกลุ่มเดิมๆยังไงไหมคะ
อ๋อตอนนี้ต้องเปลี่ยนแนวโน้มเลยนะครับคือเดิมจะเน้นหุ้นในประเทศเดิมคือเน้นหุ้นในประเทศ
ค่ะ ลักษณะการลงทุน
นะครับเพราะตอนที่ผ่านมาคือเศรษฐกิจต่างประเทศนั้นเป็นขาลง
ค่ะ ค่ะ
แต่ณวันนี้เรามองว่าเศรษฐกิจของต่างประเทศเนี่ยจะเป็นจุด bottom ยังไม่ได้ฟื้นตัวนะฮะ
อ๋อ
และโอกาสที่จะมีการโยกย้ายหุ้นไปสู่สินค้าโภคภัณฑ์ที่เพิ่มเติมมากขึ้นเนี่ยผมมองว่าก็เป็นไปได้สูงมากขึ้นนะเราก็เลยมองว่าหุ้นที่เกี่ยวข้องณวันนี้คือการเปลี่ยนแนวโน้มจากหุ้นเดิมคือหุ้นในประเทศไปสู่ต่างประเทศนั้นเรามองว่าน่าจะมีน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น
ค่ะ อ๋อ
นะครับก็เน้นหุ้นต่างประเทศเป็นหลักในช่วงนี้ครับ
ค่ะ อ๋อหุ้นต่างประเทศเป็นหลัก
ครับอันนี้คือเทรนด์ระยะยาวหรือเปล่าหรือว่า
ครับผม ครับผมระยะระยะถึงวันที่สิบสองกันยาครับ
โอเค
เทรนด์ประเทศไหนคะคุณต้น
ครับผม อะไรฮะ
เทรนด์เล่นหุ้นต่างประเทศแบบไหนคะ
ก็คือ commodity ฮะ
commodity อ๋ออะไรอ่าใช่ใช่ใช่ค่ะ
สินค้าโภคภัณฑ์ ก็คือน้ำมันปิโตรเคมีโรงกลั่น
อืมอืมอืมไปไปลงตรงนั้นมากกว่า
นะครับจะดูน่าสนใจมากกว่าหุ้นในประเทศก็คือในภาพของแบงก์ commerce โรงพยาบาลอะไรพวกนี้เราเน้นกลุ่มนั้นเป็นหลักครับ
ค่ะ อ่ะ ค่ะ คุณต้นถาม บี ที เอส อ่ะว่าบีทีเอส
ครับผม
ที่มีการรวบพามาเป็นสี่บาทจากเดิมเจ็ด เจ็ดสิบตังค์ใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ ตัวตัวนี้วิเคราะห์ยังไงบ้าง น่าถือครองหรือน่าลงทุนหรือไม่ยังไงคะ
ครับผม ฮะ บี ที เอส เหรอฮะ
ค่ะ
ก็ดูเนื่องจากว่าตอนนี้ บี ที เอส นะครับหลังจากที่มีการ split par นะครับเออคือเพิ่ม
ค่ะ
par ก็แปลกนะฮะ
เพิ่มพาค่ะ
หกสิบสี่ตังค์เป็นสี่บาทเนี่ยเนื่องจากว่าเหตุผลก็คือว่าเขาต้องนะครับเขาต้องคือเนื่องจากว่าปัจจุบันนั้นถ้า par ต่ำกว่าหนึ่งบาทเนี่ยนักทุนสถาบันต่างประเทศอาจจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่
อ๋อ
อืม
หนึ่งก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ว่าในเชิงของพื้นฐานเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ว่าราคาหุ้นมีการเปลี่ยนแปลงคือจำนวนหุ้นที่นักทุนถืออยู่ก็จะน้อยลง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะน้อยลงนะครับราคาหุ้นก็เลยปรับตัวขึ้น
ทำให้คล่องขึ้นใช่ไหมคะเบาเบาขึ้นเวลาแบบซื้อขาย
อ่า ครับผมก็หนักขึ้น
อ๋อหนัก
เพราะราคาหุ้นมันสูงขึ้นนะครับแต่ว่าการเคลื่อนไหวก็จะง่ายขึ้นก็จะดีขึ้นนั้น
อ๋อการเคลื่อนไหวเร็วขึ้น
ในเชิงในเชิงพื้นฐานก็คือว่ามันก็จะดีน่าจะดีขึ้นในเชิงของนักทุนสถาบันที่เดิมไม่ค่อยอยากซื้อเท่าไหร่ตอนนี้ก็อยากซื้อมากขึ้น
ค่ะ อืม อ๋อ
เรามองเทรนเป็นขาขึ้นครับ
ค่ะ ขึ้นแบบไหนคะ บี ที เอส
อ่าคือในในเชิงของเนื่องจากว่าอดีตที่ผ่านมา บี ที เอส นั้นอาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ตอนนี้กำไรกำไรก็เริ่มจะดีขึ้นแล้วนะครับก็มองมองว่าพื้นฐานเราไม่ทำไว้นะครับแต่เทคนิคเนี่ยดูน่าสนใจแนว
ค่ะ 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 แล้ว
ห้าจุดห้าหก ครับ
ห้าบาท
ห้าสิบหกสตางค์เป็นแนวต้าน
ห้าสิบหกตังค์แนวต้านนะคะ
ครับผม ครับผม
อ๋อเหรอทางเทคนิคเหรอคะ
ครับ ทางเทคนิคครับ
อ๋อ
สั้นๆครับ ห้าจุดห้าหก เป็นแนวต้านตอนนี้ห้าจุดสามศูนย์
อ๋อเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อ
ครับผมครับ
ค่ะค่ะ แล้วอีกตัวหนึ่งนะคะตัวกรุงไทยแบงก์อะค่ะ
ครับผมก็กรุงไทยแบงก์เรามองว่าเป็นข่าวในเชิงบวกนะครับที่ดีขึ้นเลยนะครับเพราะจุดหนึ่งก็คือเรื่องของการที่เขามีการเพิ่มทุนเนี่ยเราคิดว่าจะเกิด
ค่ะ
dilution effect ประมาณสัก สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อ๋อ แต่นิดเดียวเองนะสองเปอร์เซ็นต์
แต่ว่ากำไรเขา กำไรเขาจะโตขึ้นสัก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
แสดงว่ากำไรโตกว่า dilution effect ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็
ค่ะ
เอ็กซ์ อาร์ คือ สี่ บาท สี่ต่อหนึ่ง ราคา สิบสองบาทหกสิบ
สี่ต่อหนึ่งค่ะสิบสองบาท
แต่ตอนนี้คือเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ย เค ที บี จะโดนข้อจำกัดก็คือว่าเขามีโอกาสในการเพิ่มทุน
ค่ะ
ตอนนี้ก็จบแล้วผมถือว่าเรา recommend ก็คือ
อ๋อคือคือถามมาตลอดเนาะ
เออเราเคย recommend คือ overweight เลย
อืม
ก็คือซื้อแหละนะครับเราเรา recommend คือตอนนี้เริ่มซื้อแหละ
ถ้าเขาซื้อบริเวณไหนคะคุณต้น
นะ
เค ที บี
เอ่อเรามองพื้นฐานคือ สิบเจ็ด บาทไม่โทษที
อ๋อ
สิบเจ็ดหลัง X นะฮะ
หลัง เอ็กซ์ อาร์
อ่าโทษทีโทษทีเรามองยี่สิบสี่บาท ยี่สิบสี่ บาทแล้ว
อ๋อเหรอ
ตอนนี้ราคาสิบเจ็ด บาทนะฮะ
สมมุติถ้าย่อไปต่ำกว่า สิบหก บาทได้ไหมคะ
อ่าตอนนี้ถ้าดูแนวรับ trend line ขาขึ้นก็คือสิบหก
อืม
บาทต้นๆตรงนั้นเป็นแนวรับสำคัญนะครับก็คิดว่าตรงนี้อ่าตอนนี้
ทำไมเดาได้ถูก
สิบหกบาทหกสิบนะฮะ
ค่ะค่ะก็รอย่อหน่อยหนึ่ง
นะครับก็ถ้าโดนตั้งแต่สิบหก บาทต้นๆผมคิดว่าน่าสนใจครับ
อ๋อสำหรับกรุงไทยแบงค์นะคะ
ครับผมครับ
ทีนี้สถานการณ์ในเรื่องราวของการเพิ่มทุนสำหรับบริษัทที่อยู่ในประเทศไทยก็ไม่ถือว่าอ่อนแอใช่ไหมคะ เป็นลักษณะแข็งแรงแทน
หาใจคือเพิ่มเพิ่มทุนเพื่อจะไปขยายธุรกิจ
อ๋อค่ะค่ะ
อันนี้น่าสนใจเพราะว่าอย่างที่บอกคือว่ากำไรแค่โตขึ้นหนึ่งสักยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะค่ะ ค่ะ
เฉลี่ยสามปี
ค่ะ
แต่ dilution effect แค่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็ถือว่าน้อยถ้าเทียบกับกำไรที่โตขึ้น dilution effect ที่เกิดขึ้นก็จะไม่มากครับผม
อ๋อ ก็เปลี่ยนแปลงจากเดิมนะคะ คุณผู้ชมจากสถานการณ์เดิมสมัยก่อนเวลาเพิ่มทุนก็รู้สึกว่าอ่อนไหว
ครับผม อ่า
แต่ปัจจุบันนี้การเพิ่มทุนกับสร้างสถานะให้แข็งแกร่ง
ฮะ ไม่ต้องดูต้องดูว่าต้องดูว่าเพิ่มทุนไปทำอะไร
ค่ะ เอาไปขยายธุรกิจ
นะครับแล้วก็เทียบกับกำไร
อ่าอ่า
กำไรของเขาถ้ากำไรเขาโตมากกว่ากับ
ค่ะ ค่ะ
dilution effect ที่เกิดขึ้น
อ๋อ
แสดงว่านั้นดีแต่ถ้า dilution บอกว่า
ค่ะ
dilution มีเกิดขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่กำไรสามปีโตแค่ สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋ออันนั้นแยก
อย่างนี้อันตราย
อ๋อ
กำไรโตขึ้นก็จริงแต่ว่ามันอันตรายก็คือเอฟเฟกจะเกิดขึ้นข้างมากนั้นแบบนี้คือไม่น่าสนใจแต่แบบนี้คือโตขึ้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ใช่เกิดแค่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะถ้าท่านที่มีหุ้นของกรุงไทยแบงก์ก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ได้เลยใช่ไหมคะ
ผมถือว่าดี อ่าก็คงใช้ได้เพราะว่าทางกองทุนฟื้นฟูคงซื้อด้วย
ค่ะ
นะครับ
<laughs> เขาถือหุ้นเท่าไหร่เนี่ย
อ่าเข้าใจว่าห้าเกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบอะฮะ
มากกว่าไม่ใช่แล้ว
จำ จำตัวเลขไม่ได้เหมือนกัน
ค่ะค่ะก็กองทุนคงใช้สิทธิ์เหมือนเดิมนะคะก็ปันผลด้วยนะคะหุ้นตัวนี้
นะครับ ครับผม ครับผม ฮะ
อ๋อครบถ้วนนะสิ่งที่ต้องระมัดระวังมีไหมคะความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น
ครับผม อ่าความเสี่ยงก็คืออย่าอย่าอย่ากลัว
กลัวอะไรคะ
หมายความว่าหุ้นโดยรวมอะฮะ
ค่ะ
อย่ากลัวตอนนี้ทุกคนมองว่าเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจยุโรปไม่ดี
ค่ะ
แต่ผมมองว่านี่คือ bottom ของเศรษฐกิจระยะสั้นๆ
ค่ะ
ก็เลยมองว่าวันนี้จนถึง สิบสอง กันยาก่อน สิบสอง กันยาผมถือว่าหุ้นน่าสนใจ
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะในภาพของสินค้าโภคภัณฑ์ที่บอกไป เค ที บี กองทุนถือหุ้นอยู่มาสัก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเขาต้องจองด้วยนะครับ
<laughs> ใช้สิทธิ์รักษาการสัดส่วนถือครองนะคะ
ครับผม ครับผม
ค่ะแล้วก็ในส่วนหุ้นตัวแม่เขาละปตทล่ะคะ
เอ่อหุ้นนะครับก็เป็นตัวตามด้วยเหมือนกัน
ตัวแม่ตลาด
นะครับคือถ้าเกิดถ้าหลักเนี่ยผมจะชอบตัว จี ซี Top
อืมตัวลูกเขาตัวลูกเขาอ่ะตัวลูก
ไอวีแอลมากกว่า อ่าแต่ถ้าเป็นตัวแม่เนี่ยก็คือมันก็ตัวตามอะ
ค่ะ
ตอนนี้ตัวแม่ตัวแม่เป็นตัวตามไปซะแล้วเพราะตัวที่ฟื้นก็คือสินค้าโภคภัณฑ์ก็คืออ่าตัวปิโตรเคมีและโรงกลั่นนะแต่น้ำมันเนี่ยยังไม่ได้ฟื้นตัวมากมายอะไร
ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ percentage ดีกว่า ค่ะค่ะ
นะครับแต่ว่าปตทถือหุ้นอยู่หลักๆก็คือปตทสผ
ขึ้นตาม
ปตทเคมีคอลนะครับแล้วก็ท็อปเขาถือหมดเลย
ค่ะ
นั่นแสดงว่าเอาเจ๋งๆไปเลย
เอาเอา percentage ที่ดีกว่าถ้าเทียบ percentage นะคะ
นะครับ อ่าใช่คือ ปตทขึ้นด้วยนะครับไม่ใช่หมายความว่าไม่ขึ้น
ค่ะ
นะครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณ
โอ้โหขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ